จ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับวงรักอีกแล้วเนาะ
สวัสดีจ้า
วงรัก มื้อนี้สิมาอัปเดตต้นพริกเนาะจ้ะ เพราะว่า ครั้งก่อนนั้นที่วงรัก ถ่ายไปหันต้นพริกเหลืองเนาะจ้ะ แต่ วงรักเห็นเมื่อวานนี่เนาะจ้ะ ต้นพริกวงรักกลับมางามอีกแล้วเนาะ เดี๋ยว วงรักก็สิมาใส่อาหาร อาหารเสริมนะจ๊ะให้ให้ต้นผักวงรักเนาะต้นมะเขือเนาะจ้ะ ต้นมะเขือกับต้นพริกวงรักก็ปลูกไว้นำกันเลย วงรักก็สิเสียบเลยนะจ๊ะ ก็สิเป็นแท่งแบบนี้นะจ๊ะก็เสียบลง เสียบลงประมาณเสียบลงเลยจ้ะแล้วก็ปิดไว้เนี่ยจักหน่อยแล้ว อาหารเสริมนี่ก็สิอยู่ได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะจ๊ะ วงรักก็สิไปเบิ่ง พาไปเบิ่งต้นมะพริกวงรักเนาะ เบิ่งแหน่วงรักสิมาให้เบิ่งต้นต้นพริกวงรักเนาะ ต้นพริกวงรัก บ่ให้วงรักอันนี้ได้จั่งใด พริกกำลังงามเลยเนาะจ้ะบางแหน่เป็นหยังเขียวก็เขียว จากเหลืองๆเนาะจ้ะจากสีอัน สีสีเหลืองเนาะจ้ะก่อนก่อนที่วงรักจะเอามาลงนี่ บ่เป็นตารอดแม่จ้ะ เบิ่งตอนนี้ก็รอดแล้วเนาะบักพริกบ้านเฮาได้จ้ะนี่ ตอนนี้รอดแล้ว รอดแล้วมี มีหมากนำแล้วเนาะจ้ะขึ้น ติดหมากแล้ว ติดหมากแล้วจ้ะ ติดหมากแล้วกำลังงามใบเขียวดี ต้นเตี้ยๆเป็นหมากเนาะจ้ะ เพราะว่าปีนี้อากาศบ่ดี อากาศบ่ดีก็เลย ต้นน้อยๆก็เป็นหมากเป็นหมากให้แล้วเนาะจ้ะ วงรักว่าอันที่เหลือนี่ก็ สิงามวงรักดอกจ้ะเพราะว่าใบใบเริ่ม ใบเริ่มขึ้นมาแล้วเนาะจ้ะ ใบเริ่มงามแล้ว เพราะว่าวงรักอยากให้เห็นตอนที่นาง นางอัน นางเป็นเป็นเพียเนาะจ้ะแต่ลิโตนลิโตน เหลืองเหลืองคือจังคนเป็นโรคโปลิโอนี่แม่จ้ะ คือจังคนเป็นโรคโปลิโอแบบ สิบ่ฟื้นขึ้นมาเนาะจ้ะ เบิ่งตอนนี้ด้วยจ้ะเป็นตาได้กินแล้ว เป็นตาได้กินอยู่จ้ะนี่กำลังติดดอก ดอกกำลังติดเลยจ้ะนี่ งามแล้ว คืนชายวงรักก็เป็นตาได้กินอยู่จ้ะคืนชายข้างในนั่น ต้นเพิ่นกำลังใหญ่เนาะ วงรักบ่สะอ่อนหยังดอกวงรักมาสะอ่อนต้นพริกตอนที่ ที่นางขึ้นมามาใหม่นี่นะจ้ะ ขึ้นงามดี ขึ้นงามดีจ้ะงามดีค่ะ นี่เป็นหยังต้นแม่ บ่วงรักสะอ่อนได้จั่งใด อัปเดต อัปเดต ต้นผัก มื้อนี้ ต้นมะอือนะจ๊ะใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วจ้ะต้นมะอือใหญ่เร็วเร็ว ต้นมะเขือเทศกำลังเป็นลูก ต้นมะเขือเทศพวกเรากำลังเป็นลูกจ้ะ สิได้กินอยู่ดอก นี่จ้ะกำลังติดลูกเลย กำลังติดลูกเลยจ้ะ ต้นองุ่น ต้นองุ่นวงรักว่า องุ่นบ่ค่อยบ่ค่อยแซ่บปานใดนะจ๊ะองุ่นจะออกเปรี้ยวหวานเนาะเป็นสี พันธุ์สีม่วงเนาะจ้ะ พันธุ์สีม่วงวงรักว่าถ้าบ่หวานก็ตัดถิ่มซะสันวงรักบอกพ่อใหญ่เนาะ อันนี้วงรักก็เอิ้นบ่เป็นดอกจ้ะจังหมากหยังดอก เพื่อนสาวบอกอยู่ว่า ซื้อไว้หยังล่ะวงรัก จำบ่ได้ เอ้า ต้นนี้เป็นหยังคือตายเนาะบัดนี้ หืม ต้นนี้นางเป็นหยังคือตายเนาะ บ่แม่นวงรักไปตัดหญ้าไก่ต้นนางพุ่นบ่ นางเลยตายครับ ตายแล้ว นี่เด้อจ้าหมักยมฝรั่งที่เพื่อนสาววงรัก ที่เพื่อนสาววงรัก ถ่ายให้เบิ่ง ผู้ใดอยากได้มาเอาไปกินนะจ้าดกดก ต้นเดียวกินบ่เบิดเอาจ้ะ มันก็สิเอาไปเฮ็ดเป็นแยมเนาะจ้ะ เอาไปเฮ็ดเป็นแยมเป็นหยัง เนี่ย วงรักก็ซิมไปนำ นะจ๊ะแต่สะอ่อน วงรักมักกินแต่หน่วยสดมันเนาะจ้ะ หน่วยสด หน่วยสดอร่อยดี พันธุ์องุ่นบ่อร่อยปานใด วงรักบ่มัก วงรักว่ามันออกเปรี้ยว เปรี้ยวหวานนะจ้ะ วงรักเลยบ่มัก มีเก้าอี้ให้นั่งอยู่จ้ะ วงรักบ่มัก มักนั่งเก้าอี้เนาะ วงรักมักนั่งพื้นเนาะจ้ะ นั่งพื้นป่าหญ้า เนี่ยหญ้า หญ้าก็สูงแล้วจ้ะ วงรักจะได้มาตัดหญ้ามื้อ มื้อหน้าพู้นละจ้ะ นี่ละจ้ะชีวิตแต่ละมื้อละเว็น บ่ทำความสะอาดบ้านก็ลงมาดูแลสวนผักเนาะจ้ะ ก็สิเป็นจั่งซี้วนเวียนกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้วงรักทันได้ไปทำงานเนาะจ้ะ แล้วเนาะจ้ะ วงรักได้ไปพ้อกับ อัน เพื่อนของแฟนของเพื่อนวงรักเนาะจ้ะ ผู้เพิ่น ไอ้ เป็น เป็นบริษัทจัดหางานของวงรักล่ะจ้ะ เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็เลยว่า จะสิเป็นเดือนหน้าเนาะจ้ะ วงรักสิได้กลับไปเฮ็ดงานอีก เพราะว่าวงรักต้องหยุดสามเดือนเนาะจ้ะ เดือนนี้ก็เข้าเดือนที่สามที่วงรักหยุดเนาะจ้ะ ที่วงรัก ที่วงรักได้หยุดเนาะ ช่วงไปเฮ็ดงานวงรักก็สิมาอัปเดต หรือว่ามาอัปเดตการทำงานชีวิตประจำวันของวงรักนะจ๊ะ ให้ทุกคนได้รู้เนาะจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะ วงรักขอฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้วงรักนำแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า